สื่อมวลชน <c oughs> นะครับเรื่องการนําเสนอข่าวภายในครอบครัวเรื่องเมียหลวงเมียน้อยอะไรแบบนี้ยทําไม่ได้คนดังฮนะนะครับคนดังเลยจะขึ้นขึ้นสารอาทิตย์หน้า,น,านะครับนะบเขาก็เรียกไปสามล้านบาทนะทางสํานักข่าวจะจ่ายสามแสนห้าแสนก็ไม่ยอมเขาก็จะล่อเต็มเหนียวเลยนะครับสามล้านบาทเพราะนั้นเอาเรื่องเขาเป็นชู้บ้างเมียหลวงเมียน้อยอะไรต่างๆไม่ได้นะครับ สื่อไม่สามารถนําเสนอเรื่องส่วนตัวเขาได้ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นบุคคลสาธารณะนะก็ไม่ได้อย่างคดีที่จะขึ้นศาลอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับนะเจ้าของช่องสํานักข่าวดังทางช่องออแอปแดงนะครับดังมากในวงการดาราบันเทิงเนี่ยโดนฟ้องนะครับผมเนี่ยเป็นคนฟ้องเองแต่ว่าผมไม่ได้เป็นโจทย์นะลูกความเป็นโจทก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายสามล้านเจ้าของช่องจะจ่ายห้าแสนลูกความไม่เอาเขาจะเอาสามล้าน เพราะนั้นการนาเสนอข่าวเนี่ยคนดังๆเรื่องส่วนตัวเขาเรื่องผัวเมียเนี่ยทําไม่ได้ผิดกฎหมายหมดนะครับเพราะฉะนั้นพิธีกรปากดีๆทั้งหลายเนี่ยวดังๆเนี่ยปากดีเนี่ยนะเขาเรียกเป็นสิบล้านนะเพราะว่ารวยเนี่ยคุณรวยเนี่ยนะหนักเจ้าของช่องโดนโรงเรียนกสทชด้วยอนะไรด้วยเพราะนั้นเรื่องส่วนตัวอย่างบรรดาหลวงพ่อที่ศึกไปแล้วเนี่ยนําเสนอข่าวไม่ได้นะครับนะแล้วก็พวกศีกาเหมือนกันเรื่องส่วนตัวก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย นะส่วนใหญ่ตอนนี้เขายังไม่ฟ้องแล้วเดี๋ยวพอข่าวเงียบๆไปสักเดือน2เดือนก็ฟ้องแล้วเพราเป็นฟ้องได้ภายใน3เดือนหรือไม่เขาอาจจะแจ้งความไว้เพราะนั้นก็ต้องระวังระวังนะครับนะครับระวังนะฮะเรื่องส่วนตัวเขารวมถึงพวกคอมเมนต์ต่างๆก็ต้องระวังนะครับต้องระวังนะฮะตอนนี้ก็มีพวกคนในวงการบันเทิงไปแจ้งความไว้ร้อยสองร้อยคดีถูกดา่าถูกอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วก็จ้างทนาย นะครับทรไปข่มขู่เก็บรายละ4ี่0 0ื่นใครวิจารณ์เขาเสียหายเข้าไปแจ้งว่าร้อยส0งคดีนะผมไม่รู้เขาตกลงอะไรกับตำรวจนะครับในกรุงเทพนี่แหละครับสองร้อยสองรคดีแล้วก็จ้างทนายโทรศัพท์ไปขู่นะครับว่าถ้าถ้าไม่อยากถูกดำเนินคดีก็เอามารายละ4ี่0 0ื่นนะครับนะถ้าไม่ยอมจ่าย4ี่0 0ื่นขึ้นศาลก็เอารายละสามสามแสนนะครับ เป็นคนในวงการบันเทิงแต่ผมไม่บอกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะไปแจ้งความไว้แต่ละโรงพักโรงพักละร้อยสองร้อยคดีนะครับแล้วยังมีคนดังๆที่ไปออกรายการดังๆเนี่ยแล้วโดนด่าเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความไว้สองร้อยคดีกันแล้วก็จ้างทนายไปขู่บางคนก็ไปจ้างตำรวจออกหมายออกอะไรต่างๆได้เท่าไหร่แบ่งกันเดี๋ยวนี้มันมันมีอาชีพประเภทนี้เพราะนั้นพี่นอ้องประชาชนต้องระวังนะพวกปากดีทั้งหลายชอบพิมพ์นั่นพิมพ์นี่นะ นะครับเรื่องส่วนตัวไม่ได้นะนะอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องความประพฤติส่วนตัวเรื่องอะไรต่างๆนะไม่ได้สื่อมวลชนต้องระวังแลคดีเยอะแยะนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมก็เตรียมจะฟ้องกันฟ้องสื่ออันนี้ผมเป็นโจทย์เองก็ปรากฏว่ามีคนไปบอกว่าผมเป็นทนายขี้เมาทิ้งคดีชอบเที่ยวต่างประเทศงานการไม่ทําเอาเปรียบลูกความอะไรเงี้ยเนี่ย,ยผมก็จะฟอ้องสําสนักข่าว ฟ้องเจ้าของช่องด้วยฟ้องอนักข่าวแล้วก็ควรให้สัมภาษณ์นะอยู่ดีๆไปหาว่าผมเป็นคนขี้เมานะครับนะนอนะนะแล้วก็ไม่ทํางานเอาเปรียบทําคดีแพ้ตัดพยานอะไรพวกเนี้ยนะครับเราต้องฟ้องนะครับแล้วก็ให้ศาลลงโทษไปนะครับอ่านะนะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องส่วนตัวเนี่ยนะนำเสนอข่าวไม่ได้ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับถ้าตอนเขายังเป็นพระเนี่ยเราก็นําเสนอข่าวได้ นะครับว่าเขาไปเสพเมทุนหอะไรเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดเขาสึกไปแล้วคุณยังตามไปสารแนเขาไปตามถึงบ้านเอาไม้ไปจ่ออะไรต่างเงี้ยเออเแล้วเดี๋ยวคดีความมาอนะ้าก็ยังเป็นพระอยู่ย,ยังพอได้ยังเป็นประเด็นสาธารณะเป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับนะักข่าวเด็กๆบางทีก็ไม่รู้เรื่องผมังไม่อยากจะทําลายเด็กๆหรอกนะครับนะนะระวังนะอ <c oughs> นะืนะครับนะนะครับนะนะนะครับก็ก็ก็รอรับหมายสารันีไป นะครับอาทิตย์นี้ก็หลายคดีอยู่วันจันทร์นี้ผมก็จะมีไปอ่าเป็นโจทฟ้องหมิ่นประมาทเหมือนกันที่ศารอาญาเก้าโมงเช้าใครอยากเจอพี่เดย์ก็ไปเจอที่ศารอาญารัชดาก็ฟ้องก็มีคนมาบอกว่านะ,ะผมทําผิดแบบนั้นแบบนี้อะไรต่างนะฮะนะครับผมก็เอาหมายสารจับให้เขาไปนะครับให้เขาไปชี้แจงนะฮะเพราะนั้นก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะอืมนะครับนะครับนะ ใช่ครับไม่กล้าวิจารณ์ใครเลยกลัวโดนฟ้องฟังข่าวเฉยๆคืออย่างนี้บางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปแสดงความเราแสดงความวิจหน็นกลางๆไม่ผิดหรอกเราไปดูศีกาดูพระดูอะไรเราก็เราก็พูดก,กลางๆไปไม่ใช่ไปบอกเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะบางคนไปบอกเขาสัมสอนอย่างเงี้ยเขาก็ปรึกษาทนายแล้วนะ,นะเราเห็นสีกองศีกาดูเขาเงียบๆนะเขาโฟนอินเข้าไปในรายการเนียดูเงียบๆเบราป่าล้วเขาก็ให้ ทน,ทนายรวบรวมหลักฐานแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปดำเนินคดีเป็นร้อยเป็นพันไปด่าเขาส้ำสอ้อนบ้างมั่วบ้างแรงต่างผิดกฎหมายหมดถึงแม้เป็นเรื่องจริงก็ไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ในการที่จะไปประจานเขานะครับถึงแม้ศีกาจะมั่วกับพระสมมตินะเป็นเรื่องจริงสมมตินะผมไม่ได้หมายถึงใครนะแต่ก็ไม่เกิดสิทธิ์ในการที่เราจะไปด่าทอเขามันไม่ใช่เรื่องอะไรของเรานะแม้เราเราไปสารแนไปวิจารณ์มั่วบ้างเลวชั่วชาติชั่วแรงต่างเนี้ยผิดกฎหมายหมดนะครับ เราก็โดนไปคดีละสามแสนห้าแสนไปจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายจุกรู้จุกรู้อันนี้ก็ให้ความรู้นะอ่านะครับบางช่องเขาบอกว่ากลัวจังเลยครับอ๋อเลยครับอ๋อเลยก็ก็เดี๋ยวเขาก็โดนนะครับนะเขายังไม่เคยโดนฟ้องนะผู้ประกาศข่าวพิธีกรรายการบางคนเขาคิดว่าเขาใหญ่มีอิทธิพลต่อต่อสังคมก็คิดว่าคนไม่กล้าฟ้องเยอะแยะนะครับนะบางคนเป็นพิธีกรดัง เป็นนักข่าวเป็นอะไรเป็นช่องดังโอ้ยกูมีอิทธิพลต่อต่อ,ต,อต่ออะไรต่อสังคมไม่กล้าฟ้องกูหรอกไม่จริงฮะฟ้องเต็มนะครับ้วถ,ถึงเวลาก็ต้องไปกราบไปอะไรเขานะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะนะครับจุกครูนะเข้าใจนะอันนี้คือให้ให้ความรู้นะครับกับพี่น้องประชาชนนะครับเราดูเราก็ฟังฟังไว้วิพากษ์วิจารณ์ก็เอาพอสมควรนะครับเนะชื่อผมนะฮะนะวันวัน,วนตื่นขึ้นมาไม่มีอะไรมีแต่ข่าวพระระสีกา เขาสึกแล้วก็จบจะไปยุ่งกับเขาไม่ได้แล้วจะไปนําเสนอข่าวก็ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับอ่านะฮะนะฮะผมไม่ได้มาสนใจช่องไหนอะไรหรอกถ้ามาพาดพิงผมเสียหายเนี่ยผมดําเนินคดีอยู่แล้วไม่ปล่อยไว้แล้วนะครับนะค,บคนบางคนก็คิดว่าตัวเองนี่ใหญ่โตแล้วเกินเป็นพิธีกรเป็นนักข่าวโอ้ยต้องกลัวกูอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีใครกลัวใครนะฮะนะครับคนที่ก็เสียหายเนี่ยนะแล้วก็อย่างสื่อมวลชนเราต้องนําเสนอข่าวสองด้าน นะครับนะต้องนําเสนอข่าวสองด้านไม่ใช่นําเสนอข่าวอ่าด้านเดียวอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับคุณต้องนําเสนออีกด้านหนึ่งนะนำเสนอข่าวด้านเดียวนี่ครับมันก็ผิดจรรยาบรรณอยู่แล้วนะครับเรียนให้พิ่นองประชาชนได้ทราบกันนะฮะจะได้รู้นะอ่าศรีกากับพระเห็นอาจารย์บอกว่าไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอ่าใช่ครับหมายถึงกรณีที่เขายังไม่สึกถ้าเขาสึกแล้วเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วยกเว้นว่าเขามีการกระทําอะไรที่ผิดกฎหมายและศีลธรรมนะครับอันนั้นอีกเรื่อง ชัดเจนนะครับคุณพอพอนะถ้ายัางไม่ศึกวิจารณ์ได้ศึกแล้วจบแล้วเรื่องส่วนตัวจะไปโอ้เขามีเมียมีผัวมีอะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเตรียมเตรียมรับหมายสารนะครับนะ,บนะแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้เขายังไม่ฟ้องหรอกเขาลองเงียบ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 ปุ๊บแม่งมา,มา,มาบานแล้วเป็นร้อยคดีแล้วความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่คนพูดความจริงก็ตายนะครับท่านผู้บางศายังเคยเล่าให้ผมฟังเลยบอกว่าความจริงถึงแม้เป็นเรื่องจริงเขาเป็นชู้กัน นะครับนะอะไรก็จริงนะฮะแต่ว่าก็ไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์นะแก่จําเลยในการที่จะไปวิจารณ์ไปหมิ่นประมาทเขาเรื่องจริงก็พูดไม่ได้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องในครอบครัวเรื่องอะไรต่างๆนะครับไม่ได้นะฮะเรื่องส่วนตัวจําไม่ได้นะอันนี้ผมเตือนเฉพาะเอฟซีผมแดาคนอื่นก็เรื่องเขาไปเขาอยากทําอะไรก็ทําไปนะครับนะจะไปวิจารณ์ว่านะเขาสัมสอนว่ามั่วไม่น่าจะได้เพราะถือว่าไม่สุจริตถูกต้องไหมคะ อ่าถูกต้องไหมอาจารย์ถูกต้องเราก็ดูไปเราก็ดูเออนะอะไรก็แค่นั้นก็ดูไปนะสีกงสีกาอะไรก็ว่าไปเป็นเรื่องส่วนตัวเขาแต่ยกเว้นเป็นการกระทําอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับนะนะครับไปยุ่งกับพระอะไรเงี้ยอันนี้ครับยังพอได้แต่ต้องระวังนะครับอ,อ่าอาจารย์กฎหมายพระสีกามีสิทธิติดคุกไหมแบบประเทศเราประเทศเรารู้สึกจะติดคุก6เดือนมั้ง ของเรากําลังจะแก้กฎหมายแต่ผมอยากจะแนะน,นํานี้การแก้กฎหมายเนี่ยอยากให้นะครับอยากให้แก้กฎหมายลักษณะเป็นพระราชก,กําหนดนะครับก็คือผ่านมติครลโมผ่านกฤษฎีกาแล้วก็ใช้ได้เลยทันทีเพราะว่าตอนนี้พระที่พระระดับเจ้าคุณระดับเทพระดับเจ้าคณะอะไรเนี่ยที่ทาตัวไม่เหมาะสมมันเยอะเนื่องจากหนึ่งมีอํานาจมียศถาบรรดาศักดิ์นะครับพอเราถึงแล้วก็มีอํานาจ พอมีอำนาจก็เอาไปหาเงินหาทองนะครับได้เงินได้ทองมาพอมีเงินเยอะก็ซื้อรถซื้อรถซื้อบ้านปล่อยเงินกู้อะไรต่างใช้ชีวิตหรูหราทําตัวเหมือนเสียนะครับพระบางรูปทําตัวเหมือนเสียพระที่รวยๆทั้งหลายก็พอเสียปุ๊บมีรถมีบ้านมีเงินต่อไปบางคนก็ดูหนังโป๊สักพักหนึ่งก็มีเด็กนะครับมีเมียมีอะไรต่างๆนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทย แต่ผมเชื่อว่ายังมีพระดีๆอยู่นะนะครับเพราะนั้นไอบ้บรรดาพระพวกระดับเจ้าวาดนะครับระดับปกเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าคุณอะไรพวกเนี้เราก็หลีกเลี่ยงในการไปทําบุญก็ไปวัดเล็กๆอย่าไปสนใจไอ้พวกพระที่ว่าเออให้บริจาคต้องถวายตั้งแต่หนึ่งหมื่นนะกระจอกนอกงอกง่อยอาตมาไม่ให้เข้าพบอะไรพวกนี้เราก็อย่าไปยุ่งวิธีการทําบุญก็ต้องเปลี่ยนไปไม่ต้องไปถวายเป็นล้านสิบล้านพอมันได้เงินไปมันก็ไปละ นะไปซื้อรถเบนซ์ซื้อ,อรถแพงๆใช้ชีวิตหรูหราเอาเงินไปนะปล่อยกู้บ้างลงทุนบ้างเก่งทองบ้างนะนะครับเอาเงินลงทุนในตลาดหลักทรัพย์บ้างอะไรบ้างมันไม่ใช่พระมันต้องรักกิเลสพอรวยมากก็มีเมียแล้วนะดูข่าวเมื่อวานนี้ก็แบบโอ้โหบางรูปนี่มีเมียตั้งไปรู้กี่คนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะเงินมันเยอะภาษีก็ไม่ต้องเสียตื่นขึ้นมาก็กินข้าวฟรีพระ นะครับพาะไม่ต้องซื้อเองกินเองค่าน้ําค่าไฟก็ญาติโยมบริจาคชีวิตฟรีหมดเช้าขึ้นมาก็ออกบิณฑบ,บาตก็ขอข้าวจากประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีต้นทุนชีวิตเลยของผมนี่ตื่นขึ้น,นมาไม่ก็ต้องเสียตังค์แล้วนะค่าเชา่าค่าน้ําค่าอะไรต่างๆยิ่งเป็นเจ้าของกิจการก็อะไรต่างๆพระนี่ถือบาทมาเลยครับขอขอจากญาติโยมกินนะครับพอได้เงินได้ทองเยอะแทนที่จะ เอาเงินไปใช้ในลักษณะของการเผยแพ่ศาสนาก็เอาไปซื้อรถซื้อบ้านลงทุนปล่อยเงินกู้นะทำบ้านเช่านะครับแล้วก็ลงทุนตลาดหลักทรัพย์เก่งกำไรทองคำนะซื้อบิตคอยะไรต่างๆนะครหลังจากนั้นะพอรวยมากก็มีเมียมีกิก๊กอย่างเมื่อวานดูข่าวไก็พระระดับใหญ่ๆเนะมียต้องไม่รู้กี่คนนะครับอย่างที่เป็นข่าวเนยนะเราไม่เอ่ยชื่อใคร มีมีสีกาคนนี้เป็นเมียเสร็จอ้าวไปได้เมียเพิ่มทะเลาะเบาแวงกันเถียงกันมีมือที่สามที่สี่อะไรฟังแล้วมันเศร้าแล้วก็แล้วผมเชื่อว่าพฤติกรรมของพระระดับผู้ใหญ่ที่มีมเมียยังมีเยอะนะดีไม่ดีแม่งจะแทบจะหมดประเทศหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าฟังแล้วมันไม่น่าเลื่อมสายนะครับควรจะไปวัดเล็กๆไม่ต้องอะไรพระเล็กๆไม่ต้องพระที่มียศมีถาพระรวยยังไม่ได้รอก นะพระรวยเนี่ยมันก็สักพักก็ไปไงอืมรับจ้างเทศรับจ้างเชียร์เหมือนดิไอคอนนะเชื่อท่านเจ้าคุณเถอะนะเชื่ออาตมาอยากรวยชั่วข้ามคืนต้องดิไอคอนอย่างเงี้ยดูเนี่ยโอ้โหเป็นพระไปประจบประแจงคารวสอย่างเงี้ยนะครับนะครับแล้วก็นะครับ,นะนะรบกฎนะหมายเรื่องศีการนี่ก็เร็วๆหน่อยแล้วกันนะครับก็ฝากไว้เรื่องพระเรื่องเจ้าแล้วก็ถ้าเขาศึกแล้วอะไรแล้วเนี่ยยุ่งกับเขาไม่ได้ การนาเสนอข่าวในเรื่องส่วนตัวนี่ผิดกฎหมายนะเขาสืบแล้วจบแล้วยกเวนเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องการอะไรต่างๆที่เขาแบบโกงเงินวัดอะไรเงี้ยได้ฝากพี่น้องสื่อมวลชนทนายอนันตชัยหายไปไหนเขาก็อยู่บ้านเขานะครับนะครับทนายอนันตชัยมูลนิธิกองทัพธรรมก็อยู่บ้านนะครับน่านะครับอืมอืมนะฮะแชร์แล้วครับพีนะ่ขอบคุณครับนะครับเนะอ่อ หลวงเจไปไหนหลวงเจก็น่าจะไปนั่งวิปัสนาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นมั้งเนี่ยพระเจ้าคุณทั้งหลายเนี่ยมีค่าตัวหมดน,นะครับมีค่าตัวนิมนต์ทีก็ห้าหมื่นสองหมื่ามื่นพวกนี้เราอย่าไปยุ่งมาเลยอย่าไปยุ่งอะไพวกเจ้าคุงเจ้าคุณอะไรพวกนี้อย่าไปยุ่งไ,งงไ,งไ,ป,งไปทําบุญก็วัดเล็กๆนะเชื่อผมนะครับอืมอเอาข้าวให้หมายังดีกว่าไปให้คนบางคนอ๋อครับใครก็ไม่รู้นะ พระมีเมียพอๆกับข้าราชการที่คอรับชั่นเต็มบ้านเต็มเมืองก็พอกันเดี๋ยวนี้ทุกวงการเนี่ยมันก็มีเรื่องแบบเนี้ยเยอะนะฮะพี่น้องประชาชนก็นะถ้าศาสนาก็ให้ให้ยึดถึงคําสอนของุทธเจ้านะครับยึดคําสอนอย่างผมเนี่ยอ่าก็อ่านับถือพุทธทาสพิขุนะครับนะครับนะก็คือคําสอนนะครับนะครับก็คือเอาคําสอน อย่าไปเน้นไอ้วัดไหนสร้างโบสถ์ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ต้องเข้าตู้บริจาคเดินเข้าไปแม่เป็นร้อยเป็นพันตู้อย่างงี้ก็ไม่ต้องเข้าทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดจะเก็บเงินเก็บอะไรแต่อย่างงี้ไม่ต้องเข้านะวัดพวกนี้เขาเรียกพุทธพาณิชย์นะขายนั่นขายนี่ปลูกเสกของมีอะไรสระไลต่างๆทําตะกุดทําอะไรต่างนะพวกนี้วัตถุมงคลพวกนี้ก็คือพุทธพาณิชย์พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนนะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้ตอนนี้นะ นะครับวัดกันดารมีเยอะแยะวัดเล็กๆอะไรต่างๆก็ดูนะครับแชร์สองแชร์แล้วครับอ่ชอบดูลุงทนายเดชาคุณสำลิศกราบขอบคุณครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะนะครับอืมนะครับก็มีข้อกฎห,หมายอะไรที่น่าสนใจก็นำมาเล่าสู่นะครับการฟังนะฮะอืมนะฮะก็มีคำพิพากษาล่าสุด นะครับผมไปนค้นไปกว้ามาก็คือคำพักษาดิการที่9861ทับ57เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระเศพเมถุนฟังนะคำพักษาดิการนะเป็นเรื่องพระเศพเมถุนคำพิพากษาดิการเนี้ยเขียนไว้ชัดเจนนะพระเศพเมถุนก็คือพระที่มีความสัมพันธ์กับศีกาเนี่ยถือว่าขาดจากความเป็นสงฆ์นะครับและเมื่อได้รับมอบหมายจากเจ้าคณะอำเภอเนี่ยนะครับมีคำวินิจฉัยแล้วว่าผิด เอาไปอ่านให้กับพระฟังเนี่ยนะครับพระต้องศึกภายใน24ชั่วโมงถึงแม้ว่าจะไม่ยอมลงลายมือชื่อรับทราบคำวินิจฉัยนะครับนะนะครับก็หมายถึงว่าเคยส,สารฎีกาเคยตัดสินเรื่องพระเสพเมถุนไว้แล้ว,ลวเมื่อปี57ก็คือเมื่อ11ปีที่แล้วนะครับอันนี้อาจารย์เดเอามาให้นะนะครับก็โพสต์ไว้ที่ทางแอปฟ้านะครับนะครับก็เล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวนี้ นะครับผมจะเล่าให้ฟังคำพิพากษาที่เกี่ยวกับพระเศษเมถุนเมื่อปีเมื่อ11ปีที่แล้วสารนิกาตัดสินสารนิกาวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงเบื้องต้นรับฟังได้ว่าจำเลยเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาและได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดนะครับนะครับเมื่อวันที่23มีนาคม2553นะครับมีมีศีกาได้ร้องเรียนต่อคณะสงฆ์นะครับ นะว่าศรีกาคนนี้ไปร้องเรียนว่าเขามีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวนะครับกับจำเลยซึ่งเป็นเจ้าวาดและตกลงว่าจะรับเลี้ยงดูจึงขอให้คณะสงฆ์บอกอให้ศึกจากความเป็นพระภิกษุเพื่อมาเลี้ยงดูตามที่ตกลงกันไว้เจ้าคณะอำเภอจึงแต่งตั้งคณะกรรมการสอบอธิกณรตามคำสั่งของเจ้าคณะอำเภอเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบอธิกณรต่อมา ตัวจําเลยเจ้าวาดและสีกามาให้การนะนะครับมาให้การว่าที่ให้การไปนั้นนะครับเป็นการให้การด้วยความโมโหไม่เป็นความจริงอ๋อก็คือว่าแรกๆก็มาบอกว่าหลวงพ่อที่เป็นผัวตัวเองเนี่ยนะได้เสียกับตัวเองแต่ตอนหลังก็คงจะไปตกลงกับผัวตัวเองที่เป็นเจ้าวาดได้ก็เลยมากลับทำให้การนะครับว่าไม่มีการเสพเมถุน ถึงขั้นอาบัตรปริปร,ปราชิกอนะครับในาเจ้า,าในวันเดียวกันเจ้าคณะอำเภอก็ได้มีคำนิจฉัยเห็นว่านะครับาการกระทำของเจ้าวาดรูปนี้นะล่วงละเมิดพระธรรมวิน,นัยขั้นอาบัตริปฐรมปราชิกต้องสึกให้พ้นจากความเป็นพระภิกษุภายในย4ชั่วโมงนับแต่วันได้ทราบอ่าคนิจฉัยแต่ปรากฏว่าเจ้าวาดารูปนี้ไม่ยอมสึก ก็เลยมีการแจ้งความฟออ้องร้องอายการก็ยื่นฟ้องไปพนักงานอายการยื่นฟ้องไปนะครับก็ศาลพิพากษาว่าเจ้าวาดเนี่ยที่ไม่ยอมศึกเนี่ยมีความผิดตามพระราชบัญญัติคณะสูงพ์สอพศ2505มาตรานะครับนะครับนะนะนะครับนะครับ,นะรบมาตราอ่ 24, มาตรา26มาตรา43าจำคุกนะครับนะนะครับจำคุก2เดือนตามมาตรา26นะครับเพราะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าเออพระที่ไปมีความสัมพันธ์กับศีกาเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเริ่มมีนะครับในปีห้าเจ็ดสารดิกาก็ตัดสินมาแล้วเห็นไหมอันนี้อาจารย์เดก็เอามาให,ใ,หให้ให้ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่านะไอ้พระประเภทมีเมียเนี่ยมันมีมานานแล้วมีตลอดแล้วผมว่ามีเยอะด้วยเหมือนกับบ่อนการพนันเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองน,นะผมว่าแทบแม่งแทบจะทุกที่มีบ่อนการพนันหมดหวยใต้ดินก็เหมือนเหมือนกันทุกท้องที่ นะยาเสพติดก็เหมือนกันทุกท้องที่นะครับผมเชื่อนะทุกทุกวันนี้ก็มีเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันจะเอาจริงเอาจังหรือเปล่านะผมเชื่อว่าพระระดับผู้ใหญ่ที่มีเมียมันมีเยอะนะบางรูปกับพระกับบางคนก็มีผัวก็มีนะครับ LGBTQ อะไรก็มีแต่ไม่หมดนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าสำนักพุทธหรือว่ามหาเถรสมาคมเนี่ยจะมีไว้ทําอะไรรัฐมนตรีที่ดูแลพวกนี้ก็ไม่รู้ว่ามีไว้ทำอะไรคือมันต้องกล้า นะครับยังมีเ,เยอะแยะนะครับอันนี้คือตัวอย่างคำมิภากษานะฮะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าการที่พระนะไปเสพเมถุนหรือมีความสัมพันธ์กับศีกาถือว่าเป็นถือว่าขาดจากความเป็นพระนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องสึกภายในยี่บสี่ชั่วโมงถ้านะเจ้าคณะอำเภอเนี่ยเขาเขาสั่งแล้วคุณไม่ยอมสึกไว้ได้ก็ติดคุกอ่ะนะนะครับนะคนะดีนี้ศาลก็จำคุกสองเดือน นะครับสารจำคุกสองเดือนนะฮะนะครับเนี่ยฮนะอันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างนะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับอืมนะฮะเออนะครับอันนี้ก็เมียก็มาร้องเรียนเมียพระมาร้องเรียนต่อมาตกลงกันได้ก็บอกว่าเออไม่เป็นความจริงหรอกที่เคยมาร้องเรียนกับหลวงพ่อเนะี่ยผัวฉันที่เป็นเจ้าว,วาดอะไรต่างๆเนี่ยไม่จริงแล้วความจริงไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรละจะมากลับคำให้กับกลับคำให้การ นะครับมากับทำให้การเพื่อจะช่วยผัวตัวเองที่เป็นพระก็ไม่ได้สารอ่สารบอกว่านะครั้งแรกก็คุณก็บอกแล้วว่าคุณเป็นเมียรพระแล้วพระไปเลี้ยงดูพอไม่จ่ายเป็นรายเดือนก็มาเล่นงานเจ้าว,วาดที่เป็นผัวอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เล่า,ลาสู่กันฟังนะครับพี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับพี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับอะไรที่มีประโยชน์ก็จานเดกก็ให้ความรู้นะครับให้ความรู้กันนะครับอืมนะครับอืมเอ่อ แล้วก็มีอะไรบ้างครับอืมอะไรที่เป็นประโยชน์ก็นํามาเล่าสู่กันฟังนะอืมช่วงนี้คดีหมิ่นประมาทเยอะนะครับออคดีหมิ่นประมาทนะครับนะครับโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวนี่เยอะนะครับนะครับสื่อเจอคนที่โดนฟ้องอะไรเยอะเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องส่วนตัวไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับเรื่องส่วนตัวของคนอื่นเนี่ยแม้จะเป็นความจรงิงจําเลยก็ไม่อาจยกเหตุ กระทำเพื่อป้องกันตนหรือป้องกันส่วนได้เสียได้นะครับจะอ้างว่าป้องกันตนป้องกันส่วนได้เสียไม่ได้นะครับอะไรที่เรื่องส่วนตัวไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนไม่ได้นะอ้างอิงคําพิพากษาฎีกาที่3 2 5 2องทับสีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องส่วนตัวชาวบ้านเขาเนี่ยนะครับก็อย่าไปอะไรต่างๆเรื่องชู้สาวเรื่องอะไรพูดไปได้นะครับเออนะฮะเข้าใจนะนะครับนะนี่กน็นำมาเล่าสู่วนฟังนะครับคาพิพากษาเยอะ อืมนะเนี่ยจะบอกว่าเรื่องจริงก็เลยนําเสนอข่าวก็ไม่ได้เอามาพูดก็ไม่ได้เรื่องจริงยิ่งจริงยิ่งเสียหายนะครับเพราะนั้นสื่อมวลชนไม่มีสิทธินาเรื่องส่วนตัวชาวบ้านเข้ามานําเสนอมันไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนคุณต้องบอกนะครับว่าเรื่องส่วนตัวเขาเป็นประโยชน์กับประชาชนยังไงนะครับถ้าตอบไม่ได้คุณก็เสร็จนะจะอ้างว่าติชมโดยสุจริตก็ไม่ได้นะครับอืมนะครับอืมนะครับมีเยอะแยะคำพักษานะ เออนะครับมีอะไรบ้างนะครับอะไรที่น่าสนใจนะครับเออนะครับเดี๋ยวดูนะครับอืมเยอะแยะนะวันวันเรื่องราวมันเยอะอืมอืมอืมเยอะแยะนะครับเนี่ยคดีความที่ขึ้นศาลเยอะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้นี้ผมเพิ่งมีคนมาปรึกษานะครับเป็นเรื่องที่ว่าเออปล่อยเงินกู้ นะครับหรือปล่อยเงินกู้ี่เยอะวันๆนหนึ่งแล้วก็จาเลยเบี้ยวผมจะเล่าคดีที่ผมเคยทํามานะครับนะเป็นประโยชน์กับประชาชนก็คือว่าลูกความผมเนี่ยปล่อยเงินกู้ทําสัญญาทั้งหมด3ามฉบับฉบับละแสนฉบับละแสนสองฉบับนะครับหลังจากนั้นก็ฉบับละสี่แสนปรากฏพอไอฉบับละแสนสี่แสนเนี่ยฟ้องไปปุ๊บจำเลยต่อสู้ว่าไอฉบับละสี่แสนเนี่ยไม่มีการส่งมอบเงิน นะนะครับไม่ได้เงินเลยเป็นหนี้จริงๆแค่สองแสนบาทนะไม่ได้เงินที่เขียนว่าสัญญากู้สี่แสนไม่ได้รับเงินต่อสู้ครับศาลนุทธรตัดสินว่าอะไร <c oughs> จำเลยซึ่งเป็นลูกหนี้ถ้าไม่เป็นหนี้แล้วจะไปทําสัญญากู้เพื่ออะไรไม่มีเหตุผลนะครับเพราะว่าในเมื่อคุณไม่ได้ได้เป็นรับเงินแล้วคุณจะไปทําสัญญากู้เพื่ออะไรในศาลตัดสินนะอันที่สองนะครับข้อความในสัญญากู้ก็เขียนไว้ชัดว่าได้รับเงินไปครบแล้ว นะครับและได้รับเป็นเงินสดเพราะฉะนั้นข้อต่อสู้ของจําเลยจําเลยบอกว่าอะไรไม่ได้รับเงินสดถูกคมคูถอกหลอกลวงตังค์ก็ไม่ได้นะครับไม่ได้ฟังไม่ขึ้นเพราะฉนั้นก็ต้องใช้เงินเต็มนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกหนี้ทั้งหลายเนี่ยก็เนี่ยดูไว้นะฮะถ้าลงชื่อแล้วปุ๊บเนี่ยจะบอกว่าได้เงินเนี่ยยากเพราะข้อความในสัญญาบอกได้รับเงินคู่เรียบร้อยแล้วนะครับนะยกเว้นว่าถ้าจำเลยจะต่อสู้นะฮะลูกหนี้ก็ต้องมีหลักฐานชัดเจนว่า ยังไม่ได้รับเงินจริงๆเช่นมีคลิปมีอะไรต่างๆมีแชทมีคลิปเสียงอะไรอย่างนั้นอีกเรื่องเพราะฉะนั้นเป็นนี่ก็ต้องใช้เขานะครับถ้าไม่เป็นนี้แล้วจะทําสัญญากู้เพื่ออะไรนะครับนะนะฮะคดีดังๆที่ผมทำเนี่ยหลายๆคดีเนี่ยก็เหมือนกันครับจำเลยต่อสู้ว่าไม่ได้รับเงินดอกเบีย้ยผิดกฎหมายฟังไม่ขึ้นครับยกเว้นมันมีหลักฐานพิสูจน์ชัดเจนมีแชทมีหลักฐานโอนเงินมีอะไรชัดถึงจะสู้ได้ นะครับเพราะนั้นเป็นนี่ใช้เขา <c oughs> นะครับอย่าไปนเนรคุณต่อเจ้านี้นะครับอย่าไปนเนรคุณบางคนเนเนรคุณนะนะตามข่าวดูไหมนะยืมเงินเข้าไปนะครับถึงเวลาก็ไปใช้นี่นะครับนะแจ้งความกับเจ้านี้ว่าปล่อยดอกเบีย้ยเกินที่กฎหมายกําหนดฟ้องหมิ่นประมาทโอ้โหนะครับอันนี้เขาเรียกว่าลูกหนี่ที่ว่าไม่รู้บุญคุณของเจ้านี้มีเยอะแยะครับเราดูข่าวนะครับอันนี้ก็เล่าเล่าสู่กันฟังอีกเรื่องหนึ่งที่เยอะแก็